สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมครับเนตาโนราหัวไฟครับวันนี้ก็มาพบกับเครื่องปั๊มเนื้อหรือเครื่องปั๊มหมู EP 2 กันเลยนะครับ ผมก็ได้อ้อมอะไรเนี่ยตรงแผงวงจรไว้แล้วครับ แต่ว่า เราอย่ามาอุดตรงนี้ไว้นะครับ อ้าวตกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรครับนี่ครับ เราได้อ้อมเอาไว้ครับนี่เอาไว้ตรงนี้แล้วนี้ครับก็เอาสูงขึ้น1 2 3 4เอาสูงขึ้น4บล็อกเดี๋ยวเราค่อยคุมก็แล้วกันนะครับแล้วก็1 2 3 4นะครับ อันนี้ไม่ใช่อันนี้สูง4แล้วกว้างมานะครับก็ตามประมาณที่ทำนั่นแหละครับ นี่นะครับ เนี่ยตรงนี้ผมก็ได้ทำไว้แล้วนะครับ แต่ที่แน่ครับผม ลืมของเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็มานะครับ เนี่ยผมลืมเอาป้ายนะครับ ไหนว่าป้าย <coughs> ทางตอนนี้เสียงก็ออกแหบๆด้วยนะครับ โอ้โหนะครับก็ ให้เตรียมของมาเยอะจังเลยนะครับ เดี๋ยวลืมเอากระจกไปด้วยกระจก นี่ไปห้องนี้ก็แล้วกันนะครับเพิ่มอีก2บล็อกก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาทำต่อเลยนะฮะ โอ้ยเนาะ ก็นะครับก็ข้อแหบ นะครับ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำเลยนะครับก็อย่างว่าการวางหีบนะครับ เนี่ยวางหีบไว้เลยนะครับ เนี่ยเว้นไว้บล็อกหนึ่งนะครับ แล้วก็กดชิปไว้รอนะครับแล้วก็เตรียมของอันต่อไปมาเลยนะครับ นี่ครับ อุ๊ยทำผิด นี่ครับของจริงเขาครับ นี่ครับต่อครับ ดูท่อด้วยครับว่ามันต่อเข้าถูกหรือไม่ครับให้มันเอียงนะครับ นี่ครับถ้ามันไม่ถูกเราก็ทุบออกนะครับ ให้มันเอียงเข้าแบบอย่างนี้ครับให้มันเอียงเข้าใส่หีบนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับและขั้นตอนต่อไปก็คือการ ใช้บล็อกดิน <coughs> เนี่ยขุดออกแล้วครับ <coughs> โอ้ยจะตาย นะครับแล้วเราก็ต่อใส่อีกนะครับอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ครับ แล้วก็บล็อกปิดไว้ครับแต่ที่นี่ครับเอาบล็อกดินคืนมาครับผมไม่ต้องการนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ผมก็ลืมติดตอนไหนอีกวะ นี่ครับ ต้องได้ทำไมอีกแล้วโอ้ตายอุ้ย นี่นะครับสุดท้ายต้องได้ขุดตรงนี้ออกใช่ไหมมันก็จะมีน้ำสิ โอ้โหครับต้องได้ไปเยอะเลยนะครับ นู่นครับสุดเลยครับ แล้วกดชิปทำไมวะ ก็ติดไปอีกมันก็ข้ามไม่ได้สิโอ้ยทำไมโง่จังวะ นี่นะครับ ต่อเข้ามา แล้วขุดดินออกแล้วบัวก็ไม่เตรียมมาเฮ้ย น่ารำคาญจริงๆ ครับ นี่ครับปิดไว้นะครับ นี่ใส่ไปเลยไม่ต้องดู เฮ้ยเริ่มปวดแล้วนะเนี่ย ทำอะไรก็ไม่เคยถูก สักทีเลยนะครับ ต่อไปครับคือการใส่ป้ายไว้นะครับเขียนก็ไม่เขียนก็แล้วแต่คุณเลยนะฮะ และต่อไปครับใส่กระจกครับทำไมกูกดแล้วมันไม่มาวะ ครับ ครับ นี่นะครับ ต่อมาเลยนะครับ อย่างนี้ เอ้ย นี่นะครับ ต่อไปก็คือขั้นตอนการนี่นะครับก็คือการทุบนะครับ นั่นก็คือการพังของเรานะครับ นี่ครับ ต่อไปก็คือการวางนี่ครับวางลาวานะครับ นี่ครับวางไว้เท่านี้นะครับ และต่อไปก็คือการนะครับอุดไว้เลยนะฮะ เดี๋ยวอุดไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ กี่นาทีแล้ววะ อ๋อเท่านี้นี่เองนะครับเดี๋ยวก็ต่อเลยนะครับ เนี่ยต่อไปเราก็จะมาถมนี่นะครับ เนี่ยอุดไว้นะครับ ประมาณเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ขอทางขึ้นหน่อย โอ้โหทางมาแต่ไหนครับ เอาซะผมน่ารำคาญเกินแล้ว แล้วแต่มันปล่อยมันไปเถอะ นะครับแล้วก็ต่อมาอีกครับ มันไหม้เหรอ โอ้โหตายนะครับวันนี้ครับ ถ้าเดี๋ยวให้ผมถมตรงนี้เสร็จก่อนครับทีนี้ครับเราไม่ต้องถมตรงนั้นครับถ้าเดี๋ยวขอสต็อปคลิปก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็ทำให้มันได้เท่านี้นะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะ ก็ลืมถมอีกแล้ว นะครับก็ ตรงนี้มาอีก นะครับ มันก็เปลืองเวลาก็ขอสต็อปอีกทีนะครับ เอาแล้วก็ไว้เท่านี้กันนะครับนี่ครับอ้อมไว้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเปิดไว้ก่อนครับเวลาจะได้ใส่ไข่นะครับ ขั้นตอนไปก็คือการวางกรงสปาวครับ ไหนว่าอ้าวว่าเตรียมมาอยู่นะเอานี่ไง9 อันนะครับ ถ้าไม่แน่ใจนะว่าได้ใส่กี่อัน ใส่6 อันนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการออกนะครับ เราต้องออกจากนี่กันนะครับ เนี่ยแล้วก็เอาไอ้อะไรเนี่ยหินมา ปิดไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือการพังนะครับ ไม่ใช่พังหรอก เนี่ยครับ แล้วเราก็ติดไข่ไว้ครับว่าเราต้องเอาไข่อะไรบ้างนะครับ เนี่ยผมต้องการวัว ไปแล้วครับ แล้วก็หมู ก็วิธีการอัพไข่กับอะไรครับก็ไปดูมาจากของพี่เต้เขาครับ เนี่ยได้อย่างเท่ากันนะครับ และต่อไปก็จะคือการเดินวงจรของน้ำนะครับ เพราะผมได้ทุบออกไปแล้วครับเพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้ดูใหม่นะครับแต่เราลืมเตรียมทอสมานะครับ เนี่ยเพียงแค่ทำเท่านี้แหละครับ แล้วก็จะได้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ครับไหนว่าทอสหินแดงไปไหน นี่ไงครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ เมื่อกี้รู้สึกว่าใครเดินมาเปิดประตูเลื่อนข่าวะ นี่ครับวิธีการเดินวงจรของเราครับจะมีอยู่แว่มีอยู่ว่า แต่ว่าที่เราจะวางใส่ครับเราต้องวางใส่ตรงที่มันเป็นน้ำนะครับ ใช่ตรงที่มันเป็นหินแดงโอ้โหตาย บ้ามาแต่ไหนวะเนี่ย นี่นะครับ แค่ผมติดไฟไว้ก่อนนะครับ ข้างในไม่รู้ว่ามีสัตว์อะไรเกิดหรือเปล่าครับนี่ครับพอเราวางเราต้องรีบทุบออกเลยครับวางนี้ตึ๊บ ปล่อยวงจรเดินไปก่อนเราจะเอายาวขนาดไหนแล้วก็ทุบปั๊บนี่ครับ โอ้โหเอายาวมากนะครับ แล้วก็อุดไว้ ไม่รู้แหละ เรียกตามภาษาบ้านผมแต่ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรนะครับ บ้านผมภาษาอีสานนะครับก็เรียกว่าอุดนะครับ ภาษาอีสานวันละคำวันนี้ซื้อคำว่าอุด อุดแปลว่าปิด ไม่รู้อะไรนะครับ เท่านี้ครับเราก็จะได้มาแล้วนะครับ นี่ครับผลผลิตเราก็จะอยู่ในนี้นะครับ นี่ครับมาดู นี่ก็จะคือผลผลิตของเราครับนี่ครับมันก็ตายนะครับ ถ้ามันตายครับนี่ครับแต่เฉพาะหมูครับมันก็จะวิ่งไปไหนไปมาได้ด้วยครับมันก็เลยจะเอาไว้หลายที่นะครับ เนี่ยผลผลิตของเราครับ โอ้ครับเพียงแค่ไม่กี่แป๊บเท่านั้นนะครับโอ้ครับได้ตั้งเยอะ นะครับเดี๋ยวเก็บของไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับนี่ครับ เก็บไว้เลย นี่เป็นของเขานะครับ <laughs> โอ้โหเนื้อไม่หนังไม่รู้ว่ากูจะพกมาทำไมวะ นี่ครับเราได้ผลผลิตมานะครับ ก็ท่านก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับท่านก็ขอจบเท่านี้ครับสวัสดีครับ